โอ้ย มาอีกแล้วครับพี่น้องสี่ประตูจวดจวดเอาไปเมื่อบ้านปีใหม่โฉม สองพันสิบเก้า นะสิบปีใหม่แล้ว มีรถซิ่งรถจวดนะเมื่อบ้านเฮาเลี้ยงครับพี่น้องนะมื่อนี้ไอ้เสียมนำเสนอเลย นะหนึ่งจุดเก้าสี่ประตูโฉม สองพันสิบเก้า อ่ะเดี๋ยวลบลบก่อนลบก่อนนะ อ่าเดี๋ยว ข้างถนนไม่ได้เท่านี้ติ๊กตุงติ๊กตอกหรือว่า Facebook ลงข้างถนนไม่ได้เดี๋ยวนะเกิดความรุนแรงอีกนะแค่เสียงไอ้เสียงก็ตื่นเต้นรุนแรงกว่าแห้งแล้วนะ <laughs> นะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูนะโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมฉลาม นะจัดโปรโมชั่นหน่อยเลยพี่น้องสายซิ่งฟรีดาวกับค่างวด หกพัน รถคันนี้ไอ้รีวิวไปรอบนึงแล้ว นะรีวิวรอบที่แล้วยังไม่ได้ล่างนะรีวิวตอนซื้อเขาเลยเมื่อนี้กะยังไม่ได้ล่างคือเก่านะ <laughs> หยอกมื่อนี้ล่างเรียบร้อยจะมารีวิวสภาพอีกรอบนึงให้เบิ้ง นะว่าเออตอนนี้ล่างเสร็จแล้วเด้อโมเมนต์ว่ารถไอเสียมนี่บ่ล่างจักคันเลยนะ <laughs> นะเจ้ายังรีวิวนะไอ้นะมื่อนี้จัดให้ล่างเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าล้างล้างเสร็จเรียบร้อยจะหล่อขนาดไหนหล่อคือยังคนขายวะนะไป นะเริ่มจากของเครื่องเลยนะสเต็ปไล่ข้างมาเล็กน้อยนะกองเปลือยเป็นของไทเทเนียมท่ออินตูท่อยางตอนรีวิวรอบที่แล้วเหยียบท่อแตกไปตอนนี้ก็เชื่อมออกมาเรียบร้อย
พร้อมพังอีกรอบ
<laughs> พร้อมเหยียบพังอีกรอบหนึ่งนะแต่ก็นาเดิมพันเดิม แก้มคาร์บอนฝากระโปรงคาร์บอนรถคันนี้เป็นสีขาวนะเอ่อเฮ็ดเอ่อหุ้มแก้มมาหุ้มเอ่อแล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงเป็นคาร์บอนมา ในเหลี่ยมในเหลี่ยมในสำเนามันก็จะเป็นขาวดำเด้อพี่น้องไม่ต้องตกใจรถซิ่งนะไอเสียมเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องถือกาโบกนะจะได้สบายใจว่าเออรถไอขับรถซิ่งไอ้ถูก นะเวลาเขาขอดูคือขอดูสำเนานะไอ้แจ้งเปลี่ยนสีให้เรียบร้อยพี่น้องสบายใจได้ไม่ต้องเสียตรงนี้นะแต่อาจจะเสียตรงล้อลุ้นนะ <laughs> กลับบ้านเตรียมแบงค์ยี่ไป ล้นบ่ นะเอ้ยนี่ไม่ล้นนี่ว่ะ
ล้นหลัง
เออล้นหลังนะ นะแม็กเวล นะเบอร์ข้างในครับพี่น้อง เลขไม้สี่หมื่นโล ดิฟฟี่หกโตนะใส่การได้ตัวเดียวนะ <laughs> หยอกโอ้ยก็สั่งใส่ได้ทุกตัวแล้วเนาะ วัดบุตร นะเออติดไว้ซื้อมีแต่กาว
เออ
บ่ได้ต่อสาย <laughs> หยอกนะ ขึ้นบ่ นะว่าแล้วแม่นอีหลี
อันนี้ไม่ได้หยอกแล้ว
สี่หมื่นโลนะพวงมาลัยนะดีขอหัก ขอพับเก็บได้ได้อพี่น้องเด้อ
คนหลายคน
นะ
เจ้าของรถ
คนก็ ก็ก็อย่าอย่าอย่าพับคือมันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คนนี่คนขับอย่าพับเก็บบ่ได้นะขันพับเก็บได้ก็เรียบร้อยครับพี่น้องนะ <laughs> อ้าวจบศูนย์บาทเอาไปผ่อนหกพันปีแรก ให้ดูให้ดูประตูคือเบาแท้ ประตูคือเบาแท้ เฮ้ยอิหยัง คือเบาแท้นะนิ้วเดียวก็ยกได้
บ่แม่นเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาเฮ็ดบ่
<laughs> เป็นเพียวคาร์บอนเออเป็นเพียวคาร์บอน
อ๋อ นึกว่าประหยัดเอาฟิวเจอร์บอร์ดไอ้กระดาษโฟมมา
นะคำนี่ก็บ่แม่นไม้ไผ่เด้พี่น้อง นะอันนี้สั่งมานะ
สั่ง
เออบ่แม่นไม้ไผ่มาพ่นสีนะนะ มา ฝาท้ายคาร์บอนนะจัดศูนย์บาททุกอาชีพมาเลย เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ปีแรกงวดผ่อนหกพันหลังจากนั้นผ่อนหนึ่งหมื่นวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือ YouTube นะกดลิงก์ไลน์เข้ามาบน Facebook นะส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนครบวงจร นึกถึงหน้าไอ้ว่าครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง ชาไปวัยรุ่นแก้ว